จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณแนวทางสองตัวบนระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้ทางเราขอแนะนำการจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นชุดสองตัวบนของเรานะคะแนวทางระยะสุดท้ายนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะชุดข้างบนนะคะเอาหลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกสามบวกหนึ่งนะคะ แล้วสำหรับชุดข้างล่างนะคะเอาหลักสิบครั้งที่สองสี่ครั้งนะคะท่านผู้ชมหลักสิบครั้งที่สองสี่ครั้งนะคะบวกหนึ่งบวกสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้ชุดสองตัวบนนะคะเป็นแนวทางใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ การคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายของเรานะคะมีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม ชุดข้างบนนะคะหลักพันเลขเก้า เก้าบวกหกนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสามนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบครั้งที่สองสี่ครั้งนะคะสามคูณสี่สิบสองนะคะสิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสี่นะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกมาแล้วศูนย์แปดสามนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขห้าเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขสองเลขสามและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะศูนย์แปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสองตัวบนออกแปดสามนะคะท่านผู้ชม เรามาเรามารับการคำนวณกันต่อนะคะสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดถัดมานะคะ ชุดข้างบนหลักพันได้สี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า สำหรับชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สองสี่ครั้งนะคะสองคูณสี่ได้แปด ได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้า เก้าบวกสี่นะคะได้สิบสามได้เลขสามนะคะ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดเก้าสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้เลขห้าเลขแปดและเลขเก้าและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขแปดเลขเก้าและเลขสามผลรางวัลสามตัวบนในงวดถัดมาออกมาแล้วแปดเก้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับการจับชุดสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะสองตัวบนออกเก้าสาม เรามารับการคำนวณกันต่อนะคะ หลักพันนะคะชุดข้างบนหลักพันเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสามนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบครั้งที่สอง สี่ครั้งนะคะเก้าคูณสี่ สามสิบหก สามสิบหกได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ห้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนนะคะคำนวณได้เลขสองเลขห้าและเลขหกและชุดข้างล่างคำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขหนึ่งผลรางวัลสามตัวบนในงวดถัดมาออกมาแล้วนะคะศูนย์ห้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะและชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะสองตัวบนออกห้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา ชุดข้างบนนะคะหลักพันเลขหก หกบวกสี่นะคะได้สิบ สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสามนะคะได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สำหรับชุดข้างล่าง หลักสิบครั้งที่สอง สี่ครั้งหกคูณสี่ ยี่สิบสี่นะคะ หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะท่านผู้ชมสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสี่นะคะได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกมาแล้วสี่ศูนย์สี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นสองตัวบนในงวดนี้นะคะชุดข้างบนคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสามและเลขสี่และชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขสี่เลขห้าและเลขเก้าผลออกสามตัวบนนะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับสองตัวบนในงวดนี้ชุดข้างบนเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ และชุดข้างล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ สองตัวบนในงวดนี้ศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชม สำหรับสามตัวบนสี่ศูนย์สี่นี้นะคะคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สองตัวบนออกศูนย์สี่นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาจับชุดสองตัวบนด้วยกันนะคะว่าสำหรับ สองตัวบนของเรานะคะแนวทางระยะสุดท้ายนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณนะคะชุดข้างบนหลักพันเลขหก หกบวกห้านะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสามนะคะได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า สำหรับชุดข้างล่างนะคะ หลักสิบครั้งที่สอง สี่ครั้งเก้าคูณสี่ สามสิบหก สามสิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่นะคะได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรสองตัวบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนนะคะได้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้าสำหรับชุดข้างบนนะคะทางเราคำนวณได้เลขหนึ่งเลขสี่และเลขห้าและชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะชุดข้างล่างนะคะคำนวณได้เลขหกเลขเจ็ดและเลขหนึ่งนะคะสำหรับการจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายนี้ทั้งหมดได้เก้าชุดนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้นะคะหนึ่งหกนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง จ้ะ สำหรับแนวทางการจับชุดสองตัวบนระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่หนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะเก้าชุดนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ